สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาทำสรุปสอบ Sanrio ในกลุ่มที่ 3 กันบ้างนะคะ เบสขอเลือกเป็นตัว Sanrio สาย dark ละกัน ก็คือจะเป็นธีมแบบสีดำๆหน่อยนะคะ มาพร้อมกับ2 character หลักที่เบสเห็นว่าแบบเนี่ยพอพูดถึงสีดำเนี่ยจะนึกถึงเจ้า2 character นี้เลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าคุโรมิแล้วก็แบดแบดมารุนั่นเอง ก็เอาใจสายที่แบบไม่ได้หวานกัน เท่าไหร่บ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำสรุปสอบคุโรมิกับแบดแบดมารุกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะเบสก็จะติดนะคะเทปตกแต่ง เพราะว่าอยากจะคุมเขาเป็นสีดำเนาะ ก็ติดเป็นลายคุโรมินะคะ ลงไปก่อนเนาะ ติดไปบนสุดเลยค่ะ แบบนี้ ชึบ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 โอเค แล้วก็ตัด เบสจะใช้ตัวกระดาษแบดแบดมารุนะคะ เป็นแนวตั้งเนาะ เดี๋ยวเบสก็จะติดเขาไปก่อนเลยนะ จะได้เห็นเป็นลายชัดๆนะคะ ก็ เอาเป็นบริเวณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเบสก็จะใช้เป็นกระดาษโน้ตลายคุโรมินะ1อันชึบ แล้วก็เดี๋ยวจะติดเขาไปบริเวณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเบสจะติดสติกเกอร์คุโรมิสีดำเนี่ย ไปตรงบริเวณนี้นะคะ1ตรง เบสจะใช้เป็นตัวเทปนะคะ ลายแบทแมนมารุ ติดไปตรงนี้เลยค่ะ ขวางไปแบบนี้เนาะ เสียดายจังแบทแมนมารุเนี่ยมีเทปแค่อันเดียวเองนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายเนาะ เบสจะติดเป็นตัวโพสต์อิทคุโรมินะคะ ไปตรงที่ว่างตรงนี้เลยค่ะ กระดาษทั้งสองลายเนี่ยมีน้อยมากเลยนะคะ ทุกคนทำให้เนี่ย ใช้จนเกือบจะหมดเลยนะคะ เหมือนคุโรมิก็จะมีเนี่ยมีอยู่นิดนึงเองแบดแบดก็จะมีอยู่นิดเดียวเองนะคะ ไม่เหมือนกับ character แรกๆที่เราทำกันไปเนาะ โอเคค่ะ เบสก็จะเลือกเป็นตัว Post-it คุโรมิลายนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวจะติดเขาไป บริเวณนี้ แล้วก็ตัวแบดแบดเนี่ยใช้เป็นตัวกระดาษโน้ตตัวลิ้นชักนะคะ เดี๋ยวเบสจะติดเขาไปบริเวณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเบสจะใช้ตัวปากกาเมจิกสีดำนะคะ ลากเส้นเพื่อเชื่อมโยงเนื้อหาของเขาถึงกันเนาะ ชุบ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  จากนั้นค่ะเบสจะตกแต่งพื้นที่ว่างนะคะ เป็นแบบนี้ ขีดหัวใจ ขีดหัวใจ ตรงนี้นะคะบนสุดเนี่ยเพิ่มสติกเกอร์แบดแบดมารุไปสักอันนึงเนาะ จะได้ไม่ดูโล่งเกินไปนะคะ ล่างสุดเลย อยากจะเขียนกำกับเขานิดนึงนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นสรุปสอบคุโรมิคุณกับแบดแบดมารุนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสรุปสอบแบดแบดมารุกับคุโรมินะคะ เป็นลายรวมเนาะ2 EP ต่อจากนี้เป็นต้นไปค่ะเบก็จะทำเป็นแยก character ให้นะคะ เริ่มจากคุโรมิก่อนแล้วก็ตามด้วยแบดแบดมารุค่ะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย